ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ข้ามา <laughs> กินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาลุยครัวป้าบัวอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศก่อนค่ำก่อนเหมือดเนาะ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องรับชมก่อน สำหรับครัวป้าบัวก็สิมีซุ่ม พอได้นั่งจะคอจะแคเนี่ยเลยนะครับพี่น้องคน เป็นครอบครัวพอดีพอดีครับ เป็นสุ่มเป็นสุ่มเป็นสุ่มให้เทียงหน้าหน่อย เทียงหน้าหน่อยค่อยนั่ง นี่ครับมัด เป็นดอกเฮ็ดก็ได้ครับบรรยากาศโต๊ะนั่งสี่ห้าคนหกคน ได้ครับครอบครัวใหญ่แน่ก็ จองเป็นเถียงใหญ่แน่ครับได้ครับ ป้าบัว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว แซ่บ ก็ต้องมาอีกครับพี่น้อง ไป สิพาไปหาเบิง ว่ามันจะไปหม่องไหนเนี่ย ทางเขาทางออกโอ้ทางเขาเพิ่นคือดีแท้พี่น้อง โอ้ยมีกระต่ายพร้อมบานพูด พี่น้อง มีหอดกระต่าย มันมีแต่ปลาเลย กระต่าย โอ้มีหอดสุ่ม บ้านเพิ่นบ้านดิน มันไปไสบ่ได้แล้วมันย่านน้ำเนาะ โอ้กระต่ายอยู่แนวนี้ก็อยู่เด้ อยู่เป็นแปลนแนวนี้ก็อยู่โพง เพิ่นเฮ็ดโพงให้มันอยู่ ครับ ปลาได้นี่ สำหรับพาครอบครัวมา กินข้าวครับยามมื้อแลงเอาบรรยากาศนำ ปลา เบิ่งปลาที่ละพี่น้อง ก่อน จะเบิดแสง เลยพามาเก็บภาพบรรยากาศก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเบิดแสงก่อนพี่น้องไปฝ่าไป โอ้ยบรรยากาศยัง มายังมื้อแลง มากินข้าว ครับ ส่วนพนักงานต้อนรับ สาวสวย ที่จอดรถครับติดทางรถไฟครับ เลียบทางรถไฟครับ พัทยานี่แหละครับพัทยา เลียบทางรถไฟนี่นะ ครัวป้าบัว โอ้ เบิ่งบรรยากาศครับ มา บางมื้อก็มายามมื้อคืนถ่ายบ่เห็นเนาะ ก็เลย พามาเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางวันตัว ก่อน แสงจะเบิดก่อน บางนี่มันสิเบิดแสงแล้วมันจะบ่เห็นป่าที เห็นแต่กระต่าย เป็นกระต่ายไม้จันทร์ <laughs> โอ้นี่สอง หกทางตัวนี่ทางนี้ก็กระต่ายพี่น้อง กระต่ายกระต่ายน้อย ยังมีกินในจักหน่อยนะครับ <laughs> จะสิว่าบ่มีกินเลยกระต่ายเนาะ พูด ทางนั้นครับ ทางนั้นก็มี กระต่าย เห็นบ่พี่น้องโอ้กล้องบ่ตรงตัวนี่โอ้ สมพอมันแผ่นไปตัวไหนมันก็บ่ กระต่ายไม้จันทร์ น่ารักไหม มีหัดน้องเป็ดครับน้องเป็ด เป็ดตัวเดียวเป็ดกำพร้า <laughs> มีเป็ดกำพร้าตัวหนึ่งพี่น้อง พูด มันกินหยังเนี่ยพี่น้องกระต่ายนี่เบิ่งให้ผมเนี่ยคุณ กินกิ่งไม้แห้ง กินยอดกระถินนี่บ่ ยอดกระถินบ่ ในสระน้ำก็สิมี <laughs> เป็นซอยเป็นซอยครับ ข้างนอกก็สิเป็นออบแอมก็ มีสุ่มนางเพียงนาหน่อยนาง บรรยากาศครับ ข้างนี้ก็บ่ทันมีคนมาอยู่เลยครับ คนเต็มเนาะมื้อแลงพุ่นนะ เป็นสุ่ม นี่ ป่าล้อมรอบครับ โอ้ยเป็นไง งามบ่พี่น้อง เป็นสุ่ม ก็มีแต่สุ่มทางเขาก็นั่งมีคนเต็มเลย แต่ว่าข้างในยัง ยังคนเต็มครับมากข้างรอบนอกก็ได้มาก ข้างในก็ได้ครับบรรยากาศข้างใน พูดครับ เบิ่งเพิ่นที่นั่งเจ้าคอเจ๊แกครอบครัวครับครอบครัว ป่าอย่างสวยงามเลย โอ้ควันแสงเดี๋ยวเพิ่นกำลังให้อาหารป่ากัน เบิ่งที่ พูด ข้างนี้เพิ่นมีอาหาร น่า เออ เมื่อเทียบเลยครับ นี่กระปลา ตัวบางใหญ่นะ เออ เบิ่งมันเห็ดปาก มันว่าพอมึงพอมึงมันว่า ป่า <laughs> มันหิวตัวมันเห็ดอาปากจงปองจงปอง หิว คนก็สิมานั่งกินเป็นสุ่มเป็นสุ่ม เพียงนาหน่อยค่อยนั่งครับ ครอบครัวครับครอบครัวพอดีพอดีครับ ครอบครัว ตั้งแต่ห้าหกคนเป็นต้นไป ลืมมากห้องคาราโอเกะบ่รอมดอมดอก เป็นห้องกระจกครับ ห้องกระจกนะคือห้องคาราโอเกะ ร้องเพลงอยู่ในห้องคาราโอเกะ เป็นห้องเป็นห้องคือกัน ก็ไปจ่ายค่าไฟเพิ่มให้เพิ่นอีก เพิ่นก็สิเรียกค่าไฟตัวค่าห้องเพิ่นเนาะ โอ้บรรยากาศดีหลายครับ นะ พาไปนั่งขากินข้าวกันครับจะข้าว สั่งกับข้าวอยู่ เสียวหยังแหน่มื้อนี้ อ่ะพี่น้องโอ้ย ข้าเบิ่งข่าว กินข้าวจนสิอิ่มเลยพี่น้อง <laughs> ต้มยำต้มยำ ต้มยำกับ <coughs> ปลากระพง เขาเอิ้นนี่ยังดอกปลากระพงทอด น้ำปลา
เปิดอีหยังนั่นเปิดสวนกันอยู่ เขาจะสิปิดเป็นจั่งใด
ข้าเบิ่งข่าวอันแผ่นดินไหวอยู่ บ่ได้เบิ่งเบิดมื้อพี่น้องมัน เน็ตเน็ตล่มคือกันนะพัทยา <laughs> เน็ตล่ม เฮาก็ได้เบิ่งเฮาก็ได้เบิ่งข่าว กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องมา มีหยัง
พอแล้ว
กินจนสิอิ่มลืมสิพอ
พอแล้ว นะเอาอีกไหม เอาอีกไหมข้าว
ต้มยำปลา
มันยังเหลืออยู่นะ
ปลากระพงทอดมะนาว ทอดมะนาวก็ว่า ทอดน้ำปลา
เรื่องการสื่อสารนี่ก็สำคัญนะคะ อย่างล่าสุดนี้เข้าไปดูทางกทมค่ะก็แจ้งเกี่ยวกับ call center หนึ่งห้าสี่สามตอนนี้ขัดข้องยังไม่สามารถใช้การได้เพราะว่าก็ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวเหมือนกัน ซึ่งก็อยู่ระหว่างการแก้ไขนะคะ ดังนั้นอ่ะใครที่จะติดต่อสื่อสารอ่ะก็เข้าไปได้ผ่านทางจสร้อยก่อนที่พูดถึงจสร้อยแล้วเนี่ย เส้นทาง อ่ะ ใช่ตอนนี้มัน ห้าสิบสามใช่ไหมคะเมื่อกี้หกโมงสี่สิบสี่เขาบอกเลยเลี่ยงได้เลี่ยงกันครับดินแดงแยกฟอร์จูนสองชั่วโมงยังไม่ถึงอสมทเลยค่ะก็ดึกเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมมีคนรายงานมาด้วยบอกว่าติดอยู่ตรงรัชดาซอยสี่เนี่ยมาตั้งแต่บ่ายสาม
กินจนเบิดพี่น้อง พากันมาเมียนพระเขาตัว
เมื่อสักครู่เนี้ย
น่า
ยังไม่ขยับ
<laughs>
หลายจุดหลาย
ปลากระพง
ถ้าเกิดขยับไปตรงนั้นน่าจะ ช่วงแยกรัชดา
ทอดมะนาว เนาะทอดน้ำปลา เบิดได้ย่ำก็ได้ ถึงยาก กินจนอิ่ม พี่น้องเลย ข้าที่ตามข่าวอยู่ ขึ้นไปพอ ฮะเอาไปเจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ